GOLFT GTI MK6 นะครับ ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ สูตรนี้รองรับได้ยัน stage 3 เลยนะฮะ จะเปลี่ยนเทอร์โบเป็น 0K04 ก็สบายมากครับ เสียงซูเปอร์คาร์นะครับ เสียงสับเกียร์แบบปบๆแบบนี้แน่นอน กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ สูตรรับหญิงทองหล่อครับผม ขอบคุณมากครับ